สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตแผลสูญเขาลูกงัวครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ตอนนี้ก็ หกโมงแลงแล้วครับผม ค่ำแล้วครับ ตะเว็นก็ตกดินแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็ ลูกงัวก็อายุได้หนึ่งเดือนครึ่งครับผม เบิ่งครับ ลูกงัวอายุหนึ่งเดือนครึ่งครับ คลอดยี่สิบกุมภาครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่หก เมษาครับผม นี่ครับ บ่ฮู้ว่าสิเข้าใกล้ได้ส่ำใดครับผม ดอกคูณ มานี่แล้ว เบิ่งครับ บ่ค่อยให้เข้าใกล้ครับ ต้องหลอกล่อกันหน่อยครับ มานี่มา มาเร็ว เกาหายเร็ว นี่ครับผม ข้างหนึ่งบ่ทันหลุดอยู่ครับ แผลฝั่งนี้นี่สะเก็ดหลุดไป ได้โดนเติบแล้วครับผม สูญเขาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่นะครับ สะเก็ดนี่หลุดช่วงประมาณวันที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับ ได้ประมาณ ยี่สิบแปดมื้อครับ สะเก็ดตรง สะเก็ดแผลฝั่งนี้หลุดครับ ตอนนี้แผลหายสนิทครับผม เหลืออีกฝั่งหนึ่งครับ สะเก็ดแผลครับเบิ่งครับ ก็เริ่มเปิดขึ้นแล้วล่ะครับ อีกประมาณบ่น่าจะเกินอาทิตย์ก็น่าจะหลุดครับ เบิ่งพัฒนาการครับผม ลูกงัวอายุหนึ่งเดือนครึ่งครับ เบิ่งทั้งหน้าครับ เบิ่งช่วงไหล่ครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าสวยงามครับ เบิ่งแม่เขาครับ แม่เขาก็บ่ได้ใหญ่เลยครับ ส่ำๆงัวพื้นบ้านครับ บ่ฮู้ว่า เขาสมโตหรือสมหลอดมาเด้อครับแม่นี่ครับ เบิ่งจ่ายลูกครับ นี่ลูกอายุเดือนครึ่งครับ เป็นลูกหมูหันครับ ซี สองขีดเก้าศูนย์สอง ครับ เพศเมีย เบิ่งท้ายครับ เบิ่งลำโตครับ เบิ่งข้อขา ก็ถือว่าแม่นี่จ่ายลูกงามครับ เบิ่งเทียบกับแม่ครับ นี่ครับ ลูกอายุหนึ่งเดือนครึ่งครับ กับแม่ นี่ครับ เป็นลูกแรกครับผม แผลสูญเขาก็ถือว่าดีครับ เบิ่งครับฟังที่บ่ทันหลุดครับ ผมจะทาเป็นวงรีครับผมบ่ได้ทาเป็นวงกลมครับ แผลก็อาจสิยาวนิดนึงครับ แต่ก็บ่ถึงกับยาวแฮงครับผม เบิ่งครับ พัฒนาการก็ถือว่าดีครับ กินนมเก่งครับ แม่ก็น้ำนมดีครับ เบื้องหลังครับ แผ่นหลังบั้นท้ายครับ สุดยอดเลยครับ ลูกหมูหันครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับ สั้นๆครับผม ให้เบิ่ง แผลสูญเขาครับ เดี๋ยวสิถ่ายพัฒนาการของลูกงัวให้เบิ่งอีกเรื่อยๆครับผม นี่ก็ถ่าย พยาธิไปได้สองรอบแล้วครับ นะครับ ช่วงรอบแรกก็ถ่ายพยาธิไป ได้อายุได้สามสัปดาห์ครับ รอบที่สองก็ ถัดจากรอบแรกไปสองอาทิตย์ครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็ถ่ายไปสองรอบแล้วครับ ก็ค่อนข้างอ้วนครับ เบิ่งครับ ล่ำดีครับ โอเคครับผม คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ